นี่ไปเอาไปใช้นะดีมากเลยนะครับพิธีใหญ่นะครับพิธีใหญ่ เดินไปเลยครับ เดินไปเลยเดินไปเลยนะครับ ครับผม นี่ครับเหรียญนี่เป็นเหรียญอากงเฮ่งเจียเหนือดวงนะครับปลุกเสกนะครับนี่พิธีใหญ่นะครับ พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่นะครับเป็นประธานในพิธีนะครับโอ้โหไม่ต้องถามอยู่แล้วท่านนี้เป็นเจ้าพิธีมา10 กว่าปีแล้วนะครับ มาครับค่อยๆเดินเข้ามาครับ ค่อยๆเดินเข้ามาขอบคุณทุกท่านนะครับ ของฟรีมีที่นี่ที่เดียวนะครับเข้าไปนะครับเดินทางไปปลอดภัยนะครับ ขับรถขับอะไรใจเย็นๆกันนะกลับบ้านอ่ะ ริบแบนนะครับ เก็บขึ้นทุกอันนะครับเก็บขึ้นทุกอันนะครับเพราะเดี๋ยวต้องไปเช็คนะครับ มาเลยครับเดินเข้ามาครับพี่ ค่อยๆเดินเข้ามานะครับ โอเค ขอบคุณมากๆมา ค่อยๆเดินนะครับคุณป้าใจเย็นๆนี่ คุณยายด้วยนะครับอุตส่าห์มาต่อแถวกับเขาโอ้โห เอาใช้ดีใช้ดีเขาบอกรวยแน่นๆไปเลย นี่ใช้ดีมากๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะโอ้โหมาร่วมงาน ดูสิ มาตั้งแต่เช้าตี 5ตอนนี้กี่โมงแล้ว4 โมงแล้ว เหนียวแน่นเหนียวแน่น คนเดียวครับอันเดียวอันเดียวครับได้โคลานครับไม่ต้องถามไม่มีสิทธิพิเศษทั้งนั้นนะครับไม่ต้องอ้อนนะครับหน้าสวยๆใช้กับผมไม่ได้ ใช้กับผมไม่ได้ผมเป็นเกย์ นะครับ ใช้กับผมไม่ได้นะหน้าสวยๆเนี่ยเชิญจากคุณป้า เชิญครับ มาเลยครับเดินเข้ามาเลยพี่ อ้าวนี่จ้ะคนสวยไปเลยครับ นี่แหมเป็นงานที่คุณป้านี่เดี๋ยวครับตัดริบแบนนิดนึงครับ ครับผม
อย่างนี้ต้องเจอเราต้องเจอเรา
<laughs> มาครับเอาครับ มาเลยโอ้โหเป็นไงงานเรานี่จัดแบบ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไง เหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นหนึบเลย งานแบบนี้ไม่ได้จัดบ่อยๆขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานกันอ้าวนี่คนสวยเอาไปเลยจ้า นี่ไปเลยเก็บไว้ดีๆนะลูก ปลูกเสกพิธีใหญ่ขนาดนี้
ไอ้ฝนมันไม่ตกขอเกาะหน่อย
เอามาไปจ้า นี่ได้ทุกคนนะเห็นไหมผมบอกแล้วไม่ห่วงที่นี่เขาแจกฟรี นี่ไม่ใช่ของพระป่านะนี่พระนะ ไม่ใช่ของพระป่านี่พระนะเขาแจกให้ฟรีแล้วของพระป่าคุณต้องใส่แบงค์ด้วย อันนี้ไม่มีไม่ต้องใส่แบงค์แจกให้ฟรีไปเลยครับ นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ หลวงพี่บุญพิทักษ์นะครับที่ทำให้งานนี้เกิดมาแล้วก็ต้อมนะครับพระเครื่อง789นะครับชัยนาทาวสารยานี่ที่ทำให้เกิดงานในวันนี้นะครับ ในหลายๆท่านที่มาร่วมงานนะครับทีมงานพระเครื่อง SC พาซ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ มีอีกไหม เขาแจกไปบ้างยังอันเนี้ยคันเนี้ย ไปหมดแล้วนะครับก็นะครับทำให้งานนี้เกิดขึ้นมาได้เนี่ย wristband นะครับที่มี wristband นะครับ ที่มี wristband นะครับแจกให้ทุกคนนะครับ อ๋อจับ wristband ได้เลย เอามีอีกไหมครับมา wristband เดี๋ยวหนูตัด wristband หน่อยลูก ตัด wristband ฝั่งนี้หน่อยมาเดี๋ยวแจกให้ แจกให้ครับอ้าวของหนูเดี๋ยวให้พี่เขาตัด wristband ก่อนนะ ก็เนี่ยนะครับงานบุญเราก็จะเห็นแล้วคนไทยนะครับเป็นคนมีน้ำใจร่วมบุญร่วมกุศลกันนี่ของหนูหนึ่งอันครับสุดหล่ออันนี้ของคุณแม่ครับไปเลยจ้า อ้าวของคนสวยคนนี้เอาไปหนึ่งองค์ มีไหม ป้ามี wristband ไหมเอาเดินมาทางนี้ให้เขาตัด wristband ก่อนใจเย็นๆตัดแล้วนะโอเค ไหนเดี๋ยวออกมาแบ่งทางนี้ก่อนอย่าพึ่งครับยังแจกไม่หมดเลยเดี๋ยวอย่าพึ่ง มีไหมยังไม่ได้ตัด wristband หมดเลย wristband อยู่ไหน หมดแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มาร่วมงานวันนี้ไม่รู้ว่าจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ขอบคุณทุกท่านขอบคุณหลวงพี่บุญพิทักษ์นะครับขอบคุณต้อมพระเครื่อง789ไทยนาทาวสาลายา เสื้อแดงคณะศาสตร์เจ้าเชิญรับเหรียญด้วยครับผม ใครที่มาร่วมงานเราก็แจกให้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ได้มาร่วมงานกันเนี่ย มีแต่บุญมีแต่ให้ไม่เอากลับบ้านนะ บุญใครบุญมันนะ แล้วก็ต้องบอกนิดนึงถ้าไม่มีความร่วมมือร่วมใจกัน มาได้ไม่ถึงแบบนี้แน่นอนนะครับก็เห็นแล้วก็ปลื้มใจนะครับตั้งแต่เช้ายัน4 โมงเย็นก็คนยังแน่นอยู่เลยส่วนเชิญเลยครับเสื้อแดงคุณมีสิทธิพิเศษอยู่แล้วคุณเดินมาเลยครับ คุณป้าคุณน้าคุณอานะครับที่ใส่เสื้อแดงเชิญเข้าไปเลยนะครับ เขาแจกให้หมดเลย เอากลับไปบ้านด้วย เขาถ้าใครไม่เอาไปเขาโกรธนะนี่เขาแจกให้ นะ ยังมีเยอะไม่ต้องกลัวหรอกสร้างไว้ให้แล้ว
จะให้ไปแจกต่อจะให้ไปถ่ายตอนเขาแจก
งานใหญ่ขนาดนี้ไม่พอได้ไง
ข้ามไปไม่ได้
โอ้โห นะครับอ้าวเดินมาเรียงเข้ามาเลยเสื้อแดงไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเดินเข้ามาจ้า ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเลยโอ้โหงานบุญขนาดนี้ไปเขินทำไม โอ้โหคนเยอะขนาดนี้ไม่ต้องเขินแล้ว
มีถนัดจริงๆนะเวลาถือไมค์เนี่ย
นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับหลวงพี่บุญพิทักษ์เนี่ยนะครับก็เป็นพระองค์หนึ่งที่เรารู้จักกันมานานแล้วอยู่ที่วัด ถ้ำเขาชะอางซึ่งแกก็ทำบุญของแกไปเรื่อยสร้างไปเรื่อยพระใหญ่ข้างบนบ้างละสร้างวัตถุมงคล
ดึงออกแล้ว
สร้าง